สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยก็มาที่วัดบุรพารามอีกแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งขันน้ำมนต์หลวงพี่ ว่า มื้อนี้ ชัดเจนเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ เบิ่ง370หรือหยังเนี่ย703แหม แม่นบ่เห็นคือกันบ่หรือจั่งใด70คือชัดแท้เนาะ เดี๋ยวเบิ่ง หรือ5 5 705
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
703
ครับ วันนี้ขอข้าโชคมาที่วัดบุรพารามครับมาคำแน่ครับหนึ่งครับ
คำปานใดก็มา
ก็เลยคำก็เลยมาครับ
70
เขามานี่ก็ พระอาจารย์เพิ่นก็มีขันน้ำมนต์ให้ ได้ หาเลขแนวทางแหละครับพี่น้องครับจังไดก็ตามขอข้าโชคมาเลยครับเด้อ นี่แหละครับคือเลขขันน้ำมนต์ครับ จากการ สวดหรือพระอาจารย์เพิ่นสวดแล้วเพิ่นก็ทำ ขันน้ำมนต์ออกมาครับ โอ้ขันน้ำมนต์มื้อนี้คือชัดเจนโพดครับ073มาสั่นครับ073ตรงๆแล้วครับพี่น้องอันนี้ บ่มีการปรุงแต่งครับพี่น้องครับ073เด่นๆผมมองบ่ออกแม่อาจารย์ซุมื้อ อาจารย์บ่ฮู้ว่าอาจารย์มองเห็นตัวใดน้อเนาะถามต้องถามมอมเรา เบิ่งในกล้องนี่แม่อาจารย์
เอามัน
370
เอามันก็เป็นจังซี่มันแตก
<laughs>
มันแตกบ่นะ
มันชัดเลยเด้อาจารย์นี่
ครับ
เห็น0เห็น7เห็น3อาจารย์
ว่าที่แรกมันจะมีเก่านำจ้ะพ่อ
โอ้บัดนี้มันบ่มีเก้า
มันแตกอีหลี มันหัก
แสดงว่ามันมีเหลือแค่นี้แหละอาจารย์
มันหักไหมพ่อมันหักออก
ครับ
ที่จริงเป็นเลขเก้าจ้ะพ่อ
อ๋อ
เอาบ่
เนี่ยมันจะเป็นจังซี่เนี่ย
โอ้แต่ว่าบัดนี้เฮา
แต่ว่าบัดนี้มันเพิ่นเหลืออยู่
มันหักออกซื่อๆห้องนึงก็บ่หัก
ครับนี่แหละ
เนี่ยอันนี้มันจะเป็น
นี่ตัวมันสีมาอาจารย์
เนี่ย
โอ้นี่สีส้มนี่ติ
อันนี้เป็นเลขห้าแม่มันหัก
โอ้อันนี้มันสิอยู่แบบนี้เห็น
โอ้
แม่นมันจะเป็น
บ่
ธรรมดามันสิอยู่จั่งซี้มันเป็นเลขห้าตัวที่เย็นนี่
เลขห้าตัว แม่น
มันสิเป็น53709ไปจั่งซี้บ่
นี่ล่ะมี
ที่แรก
ที่แรกมันสิเป็นห้ามันบ่มีห้ามีสาม
มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้า
มีเจ็ดมีศูนย์มีเก้าโอ้อาจารย์เราว่าที่แรกขันน้ำมนต์มันสิมีจั่งซั้นว่าซั้นแต่ว่า
นี่แหละ ครับ
มันอาจสิมีผู้มาค้ำหลายเที่ยแล้วเนาะ
แม่นมันหัก
มันก็เลยครับมันเลยหักเอาพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
นี่ แต่กี้มันเป็นแบบนี้ว่าซั่น หม่อมละว่าอั่น ที่แรกมันเป็นแบบนี้บัดนี้มันเลยหักว่าซั่น
โอ้อันนี้มันก็มาเข้ากันแล้วล่ะครับบัดนี้มันก็
มันเข้ากันแล้ว
เพิ่นว่ามันมีเลขอยู่ห้าตัวว่าซั่นครับ มีเลขอยู่ห้าตัวมีศูนย์มีเจ็ดมีห้ามีสามมีเก้าครับ จับเอาครับจับเอามักตัวใดก็ตัดใส่กันโลดครับพี่น้องครับ ตัดเอาจับเอา ให้พี่น้องคิดเอาเองครับเพราะว่าทางช่องก็บ่สามารถที่สิจับให้ได้ ครับ
เอาตามนี้เนาะค่ะ57309นี่ชัดค่ะ
57309
จักสิเลี้ยงแบบใดเอาเลี้ยงกันเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกับ ขัน
แต่เน้นให้ลูกเน้นให้เราตัวพอ
บ่
โอ้เน้นแล้วหมอมเพิ่น
เน้นให้หลายช่องเราตัว
บ่
โอ้หมอมเพิ่นเน้นให้แล้วเด้อค่ะ
มี
บ่เห็นดอกตอนลูกเบิ่งให้เพิ่นเอามาให้เบิ่ง อันนี้เลขที่ว่าลูกว่าเนาะ
ครับ
นี่เด้อค่ะเลขจอมปลวกค่ะ
มื้อนี้วันที่14บ่
เลขจอมปลวกเด้อค่ะ หม่อมเพิ่นเขียนให้ค่ะ เพิ่นเห็นเป็นตัวนี้เด้อค่ะ570กับ97ค่ะ570กับ97เป็นเลขขันน้ำมนต์ตัวนี้เนาะ เป็นเลขตัวเดียวกับขันน้ำมนต์
ที่ขีดเส้นคือว่าเน้นว่า
จ้ะ เดี๋ยวเอา อันเส้นอันนี้ไปเขียน เนื้อเสียวลายมือว่ะมอม
นี่แหละลายมือเล่าครับ นี่อันนี้ก็คือเลขที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้แล้วนะครับเด้อเนี่ยเน้นให้คือ37ครับตัวเน้นตัวขีดนะครับ เลข3ตัวก็มี597ครับ597แต่เน้นๆให้คือ37ครับ คือ37
แล้วก็02
มันก็มี24แล้วก็02ที่เน้นให้คือ02 ครับ อันนี้บ่มีเปลี่ยนเนาะอาจารย์เนาะเลขชุดนี้
ครับบ่เปลี่ยนแล้วครับ
เลขชุดนี้ไม่มีเปลี่ยน เมื่อใดก็อยู่ต้องอยู่ตัวนี้มันว่าอาจารย์ครับ
แม่นเพราะว่า3มื้อยังอยู่คือเก่าอยู่
โอ้ขอ 3มื้อได้ชุดนี้แสดงว่ามั่นใจ
ยังคือเก่าค่ะ
100% แล้วครับ
ครับแล้วตอนนี้วังได้ๆนี่ล่ะ เพราะว่านั่งอยู่นำหมู่โยมแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
นั่งเล่นอยู่บัดนี้ เพิ่นเลยว่าหันมาทางพี่นะเว้าเรื่องเลขกันนี่ล่ะ
อ๋อครับ
หันมาทางพี่ก็เลย หันไป เห็นเลขอยู่บนหัวเราอยู่นี่ก็ยังตัวเลข3ตัว อยู่เทิงหัวของพ่อตาเดียวพ่อตาเดียว
อ๋ออยู่หัวพอสิครับ
โอ้
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าหันมาทางพี่ว่าจั่งซี้บ่
เห็น
แม่น
เหมือนกับว่ามีเสียงกระซิบเลยบ่
เสียงเอิ้น
เสียงเว้าออกมานี่ล่ะเพราะแต่
เสียงเว้าออกมาเลยล่ะติ
ครับแต่ผู้ บ่ได้ยินกันทุกคนหรอกประมาณนั้นว่าเนาะ
อืม
มันก็
อืมๆ
ครับ
เว้ายาก
จ้าๆๆ
มันก็ได้ยินแต่ผู้ได้ยินเนาะอาจารย์เนาะ
ครับแม่น
โอ้ก็สุดยอดแล้วครับ
เอาตามนี้เด้อค่ะ
ตามนี้แหละครับ พี่น้องครับ ชัดเจนแล้วครับ อันนี้เลขจอมปลวกครับ พี่น้องครับ
หันมาทางนี้นี่สิเป็นตัวนี้บ่ค่ะ
อันนี้เลขจอมปลวกเด้อครับ พี่น้อง
แต่น่ะเห็นอยู่เทิงอันนั้นของเรามันจะเป็น579
โอ้ 579แต่ก็เป็นเลขตัวเดียวกันคือเก่า
โอ้เห็นอยู่หัวอยู่พอเป็น 579 แต่ว่า
แม่น
อายุจอมปลวกนี่ที่อาจารย์เราเห็นเป็นตัวนี้ครับ570แล้วก็97นี่ครับ แต่ที่จริงมันเป็นเลขตัวเดียวกัน ถ้าที่มาบอกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นทับตำแหน่งกันซื่อ
มันทับตำแหน่งกัน570 97ครับ ชัดบ่ครับพี่น้องชัดสวยงามครับ อันนี้เลขจอมปลวกครับ
นี่เด้อ
ที่พระไอ้ มอมเราเห็นนะครับเด้อคือพระอาจารย์เฮานี่แหละพระอาจารย์ตรงเฮานี่แหละครับ
ครับพิจารณาเบิ่งเนาะครับ
ครับ เราก็บอกว่าเอางวดนี้ก็มีแค่นี้แล้วว่าซั่น
ครับ
นี่
ให้พี่
ว่าบ่
เป็นเลข
ให้น้อง
ครับ
ไอ้
เฮาไปวิเคราะห์เอาเลขบ่
บ่เปลี่ยน ครับ
เลขบ่เปลี่ยนเด้อค่ะ597ยังตัวเดิม
มีเปลี่ยนครับ ยังเหมือนเดิมว่าซั่น
37 24 02นี่ยังตัวเดิมอยู่ค่ะ
ครับยังตัวเดิมแม่
จ้ะ ปู่เพิ่นเอิ้นว่าหันมาพี่ว่าซั่น แต่ว่าก็เป็นตัวกลับกันแม่นบ่มอม
ครับเป็น579
โอ้เป็น579ตัวนี้แม่น9 597เด้อค่ะ นี่แหละ ชัดเจนเด้อค่ะชัดเจนตัวเลขบ่เปลี่ยนค่ะ ตัวเลขยังอยู่ตัวเก่าคือเลข ตัวเลขมอมเฮานี่ล่ะ
อ้าวเจาะบ่เข้า
เพิ่น ได้ตัวเดิม จ้ะ
มันดันบ่เข้าว่ะ แข็งเนี่ย
โอ้มันแข็ง
เอาสิแต่งหน้าผากให้
อันนี้คือเลขจอมปลวกเด้อค่ะเลขจอมปลวก570กับ97
เนี่ยแล้วบ่ มีแค่นั้นเด้ออุ้ยพอคือเศร้าแห้งเลยมันมีอันนั้น
โอ้ติ
มีอันหยังว่าเข็มหมุด
โอ้มีเข็มหมดครับโอ้เป็นหยัง
570กับ97นี่คือเลขจอมปลวกเด้อค่ะ มอมเห็นเป็นตัวนี้
มื้ออื่นนี่ยามแลงโอ้มื้ออื่นมื้อแลงนี่ลูกก็สิเฮ็ดอีกอยู่
โอ้มี
แต่ว่าที่จะ มั่นใจนี่ลูกจะเฮ็ด จริงหมายถึงวันที่15เพราะว่าจะได้ไปอยู่ศาลาเนี่ย
โอ้จ้าจ้าจ้า
ไปนั่งอยู่ศาลายามคืนนะ
มื้ออื่นวันที่ 15นี่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้จ้าอื่นที่ 15พอดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเลขจอมปลวกเด้อค่ะ57097 57097มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับครับ แต่ว่ากะอันนี้อาจารย์เราว่ากะซ้ำฟันธงแล้วว่าซั่นแต่ว่าก็เราสิเฮ็ดซ้ำอีกอยู่เพื่อ
เพื่อความมั่นใจ
ความมั่นใจว่าซั่นครับพี่น้องครับอันจังไดพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับถ้าชอบ ก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอานี่แหละครับพี่น้องก็ถ้าชอบก็เอาจัดได้ครับ37 24
เอ็น โอ้ลูกลืมย้ำตัวล่ะเดี๋ยว
02ครับ ย้ำตัวใดอาจารย์ครับ
มีนั่นเด้อ แม่อย่าลืมว่า เลขของพ่อของพุ่มอยู่นี่ไว้ว่าถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์
ถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์
โอ้
ถ้ามีศูนย์ต้องมีหนึ่งน่ะเห็นบ่
ครับ
โอ้จ้าจ้า
02
0212
แม่น
จ้า
0212ว่าซั่น
คันเป็นศูนย์คันมี12ก็ต้องเป็น02คันเป็น02นี่ของมอมแล้วเป็น02ก็ต้องมี12
แต่ว่า แต่ว่ากันไว้นำเด้อแม่เพราะว่า
จ้า
มีหนึ่ง
มันเป็นไปได้ทุกอย่าง
ครับ
จ้า
อันจัง 70นี่ก็เป็น71 ได้ตัวนี้เนาะ
ถ้ามี ที่ลูกว่านั่นเนาะ6กับ9มันตัวเดียวกัน
ครับ
อืม
เห็นบ่97
ครับครับ
ไว้ว่ามันบ่หลายตัวดอกว่า
ครับบ่หลายตัวครับ
ถ้าว่าหลายตัวมันบ่หลายดอก
ครับเลขบ่หลายตัว
ไว้ว่าหลายตัวถ้ามันแม่นมันก็ดีกว่าเราบ่ซื้อไว้ประมาณนี้เนาะ
ครับครับ
ดีกว่าบ่ถูก
เดี๋ยวมันสิ
อืม
เสียดายนะ
คันมันถูกคันมันถูกคันมันแม่นน่ะหมายถึงว่ามันก็ดีกว่า
จ้า
ครับก็สิเสียสิซื่อ
มันบ่แม่น ครับ
อืมมันก็บ่หลายตัวดอก
ครับเลขบ่หลายตัวดอกนะ
6ก็มีเป็น9 97ก็ต้องมี67จังซี่เด้อแม่
ครับครับ
จ้าจ้า
บอกไอ้โยมพ่อโยมแม่เพิ่นนำ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
มีสติครับ
คือแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะแค่แนวทางแค่แนวทาง
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางพระอาจารย์เพิ่นให้มาครับ
อันนี้เป็นเลข จอมปลวกเด้อค่ะชัดเจนแล้วเด้อค่ะ
ครับก็คิดว่าชัดเจนแล้วล่ะ
570 นี่97ชัดเจนเด้อค่ะชัดเจน ค่ะ
โอ้คือแต่งาขึ้นเลยบัดนี้
ใส่กระเป๋าก่อน
นาคแม่ นาคคืองามขึ้นเลย
ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าก่อน
สง่าสง่า
อันนี้เป็นเลขไอ้หลวงพี่โต้งเด้อค่ะ บ่เปลี่ยนเลขยังอยู่ตัวเดิมเด้อค่ะเลขอยู่ตัวเดิม
แม่น งามบ่
597372402นี่ค่ะ เลขหลวงพี่โต้ง ตัวเดิมค่ะตัวเดิม เลขบ่เปลี่ยน แต่ละว่า0กับ1นี่มันเป็นแทนกันได้
แม่นเพราะว่ามันเป็นมาให้เห็นอยู่สามงวดแล้วแม่
จ้าจ้าอาจสิเป็น1ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา หรือ9จั่งซี้อาจสิเป็น6ก็ได้เนาะค่ะ เป็นไปได้บ่เอาก็คิดเอาเด้อ
เดี๋ยวสิว่าคือสุยหน้าสุยหลังลูกบอกอยู่เด้อ ลูกบอกอยู่เนาะ
จ้าจ้า
เหมือนงวด 08 เหมือนงวด 08เนาะ
หมองเพิ่นก็บอกซุงวดนั่นล่ะ จ้า
ว่า1กับ0ตัวเดียวกัน
จ้า แต่ว่าคันผู้โชคดีก็จั่งสิ มักเนาะ
แม่น
บางที่คนอาจสิบ่มักจั่งซี้นะ
เห็นแล้วบ่มัก
จ้าจ้าเห็นบ่มักก็ผ่านไปจั่งซี้นะ เบิ่งเอาเด้อ0กับ1เป็น มันเป็นแทนกันได้สำหรับอยู่วัดบุรพารามเฮาหรือวัดหลวงพี่โต้งเด้อค่ะ อันนี้คือเลขจอมปลวกเด้อค่ะ เลขจอมปลวก นี่แหละค่ะ คือตัวเลขอยู่วัด บุรพารามหรือวัดหลวงพี่โต้งเด้อค่ะ ตัวเลขก็บ่เปลี่ยนเด้อค่ะ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วก็คันมักคันชอบก็เอาไปลงทุนหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเด้อค่ะ คันบ่ทันได้ มักก็ ไว้ก่อนเบิ่งใส่กันหลายๆมื้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิแอดก็สิมาตามนำหลวงพี่โต้งให้ใหม่เด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิมีตัวเลขเปลี่ยนบ่สำหรับโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ มื้ออื่น
เห็นมันเลี้ยง
สำหรับ ตัวเลขก็ ที่กล่าวมาแล้วนี่แหละค่ะ ที่อยู่ในคลิปเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ยังมันดีนะ
คัน พี่น้องมักชอบก็
เก้าเจ็ดกับเจ็ด
เอาไปลงทุนเบิ่ง คันบ่มักก็ เลื่อนผ่าน